ลงมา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 
ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับพอเห็นนายมาแล้วขึ้นไปหยอบอยู่บนฝ้าเพดานใต้หลังคาเลยครับ คิดว่านายไม่รู้ไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนแล้วเฮลแน่แน่แม่วิธีนี้ไม่มีอยู่ในข้อสอบตำรวจแล้วครับ โจรเลิกใช้ไปนานแล้วเก่าแล้ว ต่อให้หนีขึ้นไปนอนอยู่บนฟ้าเทวดาก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ เหตุการณ์นี้ทางชุดปฏิบัติการข่าวตชด.437 อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับนำหมายจับของศาลจังหวัดนราธิวาสไปจับกุมนายอภิชาติอายุ 48 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนราธิวาสซึ่งถูกออกหมายจับเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนปีที่แล้วนะครับ คดีค้ายาเสพติด และก็สืบจนรู้มาว่ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับ เมื่อเช้านี้ก็ตามไปจับครับ พออภิชาติรู้ว่าตำรวจมาก็รู้อยู่แล้วครับว่ามาทำไมคงไม่มาหากินงานแน่ครับ ก็เลยปีนขึ้นไปซ่อนไปหยอบอยู่บนฝ้าเพดานชั้น2ของบ้านกะว่ารอดแน่ๆไม่มีทางหาพบขึ้นไปนั่งลักยิ้มอยู่บนฝ้าเพดานอีอีทำไมกูหัวดีจังอีอีคิดได้ไงอีอีทำไมเก่งจังอีอีอี คือจริงๆแล้วพี่ๆตชด.เขารู้เขาเห็นอยู่ก่อนแล้วครับว่าหนีขึ้นไปอยู่บนฝ้าเพดานก็ให้ญาติช่วยเรียกลงมาครับลงมาตาผีลงมาตาเขารู้หมดแล้วว่าอยู่บนนั้นไอ้นั่นก็ยังนั่งยิ้มครับอีอีอีกี่ฮอกโรเพรียอ่ะพอได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับพี่ๆตชด.ก็บอกว่าพอเลิกลงมาลงมา จากที่ฮิฮิฮิก็กลายเป็นฮือฮือฮือพลางพ้นเลยครับยอมลงมาเองเลยดีครับที่ลงมาเองได้ไม่ต้องขึ้นไปเอาตัวลงมาหรือว่าโดดลงมาแล้วก็พาตัวส่งศาลจังหวัดนราธิวาสครับตอนเจ้าหน้าที่แสดงหมายจับให้ดูไม่ฮิไม่ฮือแล้วครับแต่ว่าดังห้าเรียบร้อยแล้วกู